ให้ FC ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามช่วยแชร์เลขนี้เป็นเลขสะพานบุญให้บอกต่อๆกันไปเพื่อบุญของท่านจะได้เพิ่มพูนเพิ่มพูนแล้วท่านก็จะมีโชคมีลาภช่างจรวดก็ขอฝากขอบคุณ FC ที่ช่วยแชร์และกดติดตามให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเอาเลขไปซื้อแล้วก็ให้ถูก เลขเป็นเลขสะพานบุญ ถูกก็เราจะได้ร่วมบุญด้วยกันสร้างวัดสร้างวาครับเป็นการสร้างบุญบุญเท่านั้นที่จะพาไปเราสู่ความสุขความสุขคือบุญบุญคือความสุข
มีน้อย
เชิญรับชมคลิปได้ครับสวัสดีครับ
ครับมีน้อยทำบุญน้อยมีมากทำบุญมาก
มากใช่ครับผม
ครับมีมาฟัง สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเลี้ยงไว้ครับผมวันนี้เราก็มีโอกาสนะครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับเราก็เดินทางมาที่
สวัสดีครับ
วัดช่างจรวดเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเพื่อจะมาตามแนวทางตามเราข้ามโขงนะครับพี่น้องครับประจำงวดวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ครับพี่น้องครับสวัสดีครับท่านช่างจรวดครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม
ครับผม
2518 ครับ
ครับ
ลาวพัฒนาวันนี้เป็นวันจันทร์ วันที่ 14 ครับ
ครับผม
อยากให้ท่านมาลองลุ้นเลข2ล้าน รอบที่2ว่าจะ <coughs> เป็นยังไงชอบตัวเดิมหรือชอบเหมือนกันไหม
ครับผม
คือเลข2ล้านเนี่ย6ชุดเล่นได้3รอบ อยู่ที่ว่าแต่ละรอบท่านจะชอบเลขตัวไหน
ครับผม
บางทีอาจจะไปโดนเลขทะเบียนรถเลขที่บ้าน
อืม
ครับ หรืออาจจะ บางคนชอบไปนอย คือมันไปได้หลายทางเนาะอยู่ที่ความชอบแต่ท่าน
ครับผม
คือเจาะจงแล้วเราเอาแค่ลาวพัฒนา แต่บางท่านเอาไปนอยแล้วได้นอยเราก็ดีใจ
ใช่
อันนี้เป็นก็ถือว่าดีใจทุกคนที่โทรมาแหละ ถึงผิดถูกก็มี FC โทรมาทุกวัน
ครับ
โอ้ช่าง หนูถูกหน่อย809ออกใส่มันออกหน่อยละถ้า แล้วก็วันนั้นวันแรกก็บอกว่าถูกหน่อย19เอ้า
อืม
ว่าผมให้ลาวลาวก็ได้บางทีหนูวันนี้หนูไม่ชอบลาวหนูไปหน่อย
เออ
ก็เป็นความสามารถของเขา
ครับ
เหมือนเมื่อ คลิปที่ออก26เขาก็ถูกเขาก็ตัดถูกกลับไปกลับมาถ้าเลข9เขาเป็น6ก็สับ6คือเผอิญว่า
ใช่
ในรอบนั้นเขาชอบแค่สองตัว2ชุดเขาเอามาจับเล่นกัน แล้วมีคนถูกก็ถือว่าดีใจทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะ วันที่ 14 <coughs> เนี่ยก็คือ
ครับ
ผมเนี่ย ที่เอาเลขเป็นแนวทางอ่ะผมอยากให้ถูกทุกคนแหละ
อืม
คือมีความยินดีที่ถูก อยากให้ทุกคนถูกอยากให้เอาไป
สาธุสาธุ
ให้เซฟตัวเลขไว้คือที่ผมเอามาเลขไม่เยอะนะถ้าผมพูดอ่ะ
ครับ
คือ ถ้าคนงบน้อยเพราะว่าชอบตัวใดตัวหนึ่งให้เอาตัวนั้น เน้นๆคือลาวพัฒนาแต่ท่านจะ มูลชอบชุดเดียวอ่ะ จะไปฮานอยก็ได้
อืมใช่ส่วนมากนี่ถ้าลงปุ๊บ FC ก็บอกว่าเข้าสามตัวแตก
น่าเท่าทำตัวแตก
ไปน้อยอะไรก็
ไปหน่อย
ครับผม
คนที่เข้ามาดูคลิปช่างจรวดเนี่ยส่งล้านเนี่ยบางคนเขาไม่ได้ดูแค่ลาวพัฒนาเขาดูฮอตนอยเลย
ครับ อืม
ผมว่าเอ๊ะผมว่า
เป็นตัวจริงนะท่าน
แฟนตัวจริงเขาบอกว่าเขาเคยมาดูแล้ว นอยถ้าออกตรงกับวันที่ไม่เคยพลาดตรงวันที่เขียนไว้
โอ้
ครับ ก็คือ ก็แสดงความยินดีที่ถูกนอย
ครับ
ไม่พลาดจริงๆแหละ แต่เน้นน้อยน้อยพิเศษปกติบางทีคนเรา เขาซื้อทันน้อยปกตินะ ที่ซื้อทันน้อยพิเศษเหมือนที่ได้809 ก็ซื้อ6กลับ
ครับ
ได้หลายบาท ตัวละ2 บาท 3 บาทก็ถือว่า เป็นความโชคดีการจะถูกหวยเบอร์ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ต้องมีบุญจริงๆ
ครับ
บุญและถูกชโลกับช่างจรวดด้วยแหละ
อืม
ครับคนเขาก็ติดตามมันมาเรื่อยๆ เลขจะหลุดจะเข้า เขาก็เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอด
ใช่
ซองที่14ที่เรามาดูกัน ซองที่14
วันที่15ท่าน
15ซองที่15 วันที่14 หรือวันซองที่15วันที่14
วันที่ 14ครับผม ครับว่าท่านช่างจรวดจะชอบตัวไหน
คือถ้าวันที่14เหมือนที่คน แต่ผมยังชอบ465นะ
อืม
ที่14ชอบ465ถ้าตัวรองลงมาก็4เนี่ย20 18 97 37ตัวรองลงมาแต่ถ้า
โอ้ตัวรอง แต่ให้ไปเน้นตัวที่465
465เน้นที่465วันที่14ว่า4 นำหน้า
แล้วก็เป็นรองสองตัวเนาะ
กับรอง2ตัวก็20 กับ37
ครับตัวนี้คือประจำวันที่14
14
ครับผม
วันจันทร์14วันจันทร์14เป็นเลขที่สวย
ครับผม
ผมชอบ465นี่เป็นความชอบส่วนตัวนะ
อืม ครับเป็นความชอบส่วนตัวเนาะท่านเนาะ
กับแต่หรือท่านจะชอบ2097ซื้อโต๊ะ4ตัวเนี่ย2097หรือท่านไม่ชอบ2097มาชอบ1837ชอบโต๊ะ4ตัว
ครับ
หรือท่านชอบแค่2ตัวก็เอา20กับ97ก็ได้ ถ้าชอบไปเหมือนกัน
สองตัวนี้มาบ่อยนะท่านเนาะ
ครับ <laughs> นี่ครับมันไม่แน่ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางผมก็
ครับผม
คือแนวทางจาก100ตัวมาเหลือ4ตัว นี่จาก 1,000 ตัวมาเหลือแค่2ชุด
ครับ
ก็ถือว่าเซฟกับกระเป๋าตังค์ไว้ให้ประหยัดครับ
ครับ
วันที่14เนี่ย ครับ
เป็นยังไงถูกปีก็จะพึ่งว่ากันเนาะท่านเนาะ
ผิดถูกก็ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ
แต่เราก็คัดสรรมาเต็มร้อย
ทุกอย่าง คัดสรรมาเต็มร้อย ไม่มีเปลี่ยนเลข
ครับผม
มาให้มาไงก็งั้นผิดถูกอย่าว่ากันแต่ถ้าผมเขียนว่าผิดถูกอ่ะผมชอบถูกตัว
ถูกเนาะส่วนมากจะถูก
ผมเคยเขียนไป ครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเพราะว่าคือเลขน้อยเพราะว่าเลขน้อยที่สุดแล้วแหละในบรรดา
ครับผม
คนให้หวยลาวนะผมว่าผมน้อยที่สุด
ครับ
ครับลาวพัฒนาน้อยที่สุด FC ก็เอาไป ซื้อไว้คนเราชอบไม่เหมือนกันนะ เนี่ยถ้าผมชอบ46วันที่14แต่ถ้า3ตัว465เลย
อาจจะเป็นการชดเชยซองที่14แล้วท่านเนาะ
เต็ม เป็นการชดเชยทองที่14
ซอง15ต้องเข้า3ตัว
เข้า3 ตัวหรือ
3 ตัวแตกแล้วท่าน 2 ตัวแตก
เข้า 3 ตัวหรือแตก4ตัวอย่างนี้ก็ได้
ทั้ง3รอบ
3รอบใช่
ครับ
เป็นชดเชยกันนะ หรือตัวอย่างอยากให้ FC ไปพิจารณาตัวที่ท่านชอบที่สุดอะ
ครับ
แต่ละรอบให้ FC ไปพิจารณาว่าชอบตัวไหนที่สุด ถ้าท่านไม่ชอบก็ข้ามวันรอยวันหนึ่งไปก่อน แต่ผมกลัวว่าถ้าใครข้ามเนี่ย
มักชอบบอกนะท่าน
มันชอบออก
<laughs> ชอบบอก
ถ้าเราแกล้งลืมซื้อสักรอบหนึ่งอะ
ครับ
ออกแท้ๆ
เอาแต่เดี๋ยวเสียใจนะท่านเนาะ
เสียใจ
เดี๋ยวเสียใจ
ผมท่านอยากให้ท่านลืมซื้อสักรอบ
ครับ
จริงๆอยากท่านลืมซื้อซองที่15ด้วยซ้ำไปอันนี้พูดหยอกเล่น ถ้าลองลืมซื้อซองที่15ดู
ก็
ถ้าลองให้ FC ลองลืมดูแต่ว่า อย่าเพิ่งซื้อหรือว่าซื้อน้อยๆซื้อเพื่อให้มันออกอ่ะกระตุ้นให้มันออกปุ๊บมันจะออกตามกันมาครับ
ครับ
นะครับ
ที่ชาวบ้านก็คิดอยู่ว่า ถ้าซองที่14ไม่เข้านี่ช่างจะปล่อยไหมเนาะ
มีคนถามไหม FC
มีครับผม
ผมก็เคยคิดนั้นแต่ว่าด้วยที่ผมก็โทรถามทายกว่าจะปล่อยไหมซอง15ถ้าเราเคยปล่อยแล้วปล่อยตลอดไปเลยไม่ได้หรอก
ครับเพราะว่า
บางคนเขาก็เอาไปถูกน้อยของเขา
FC ก็เข้าใจ
พี่เข้าใจว่ามันทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง
ครับมีเข้ามีหลุดมี ครับผมมีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับมีเข้าไม่หลุดเนี่ยตามเนี้ย วันที่14ก็คือตัวเน้นน่ะ465ตัวรอง2018 97กับ37
ครับ
เนี่ยตัวรอง
สุดท้ายนี้ขอให้
ครับ
ท่านช่างจรวดให้พรกับ FC อีกครั้งหนึ่งครับผม
ก็ FC ที่ติดตามช่างจรวดมาตลอดเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนญาติมิตร
ครับ
แล้วก็ติดตามวิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านผู้ติดตามก็จะอยากให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับ
สาธุ
ครับให้ติดตามกดติดตามกดบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องว่าติดตามช่องนี้
ครับ
วิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านกดติดตามและกดแชร์ให้คนติดตามเยอะๆจะได้เรามาดูกันว่า คือเลขโอกาสพลาดน้อย ไม่ว่าเลขไทยเลขลาว ถึงมีหลุดมีเข้า มีผิดมีถูก
ครับ
แต่ว่าเลขก็ เข้าอ่ะ เยอะกว่าหลุด คือเข้าตลอดครับ
ครับ
ก็ถือว่ามาดูกัน มาดูคือว่าเป็นญาติเป็นมิตรเป็นพี่น้องกันมาอยู่ด้วยกันมานานแล้วหลายซอง หลายงวด ก็ไม่อยากให้ทิ้งกันรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันดูกันกดติดตาม
ครับ
กดแชร์บอกพี่บอกน้องถ้าอยากดูก็ คือดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆก็ได้ ถือว่าให้กำลังใจกัน
ใช่ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน
ดูเพื่อความเพลิดเพลิน
<laughs> สนุกสนาน
สนุกสนานถ้าอยากจะเสี่ยงก็ลองเสี่ยงดู5 บาท 10บาท
ครับผม
อย่าไปซื้อเยอะผมไม่แนะนำ ครับ
ครับผม
ซื้อแค่พอเราอยู่ได้ไม่เดือดร้อน ซื้อแค่พอสนุกสนานเจียดเงินสัก รอบละ20 บาทก็ได้10 30 บาทมาซื้อ
ครับ
ถ้าเราทุนน้อยอย่าไปซื้อเยอะ ครับ
ครับผม
ตอนที่14นี้ก็อวยพรให้ FC ทุกท่านเนาะ ร่วม
วันที่14ท่าน
ผมลงแล้ว วันที่14 2ที่15 มาร่วมพิจารณาตัวเลขกันว่าตัวไหนที่พอจะมา
ครับ
ถ้าเป็นผมก็ชอบ4 6 5แหละ
ครับ
ครับนอกนั้นก็เป็นตัวรองครับให้ FC แคปไว้รอบหนึ่งวันที่14 2ที่ 15นี่ครับแคปไว้อีกรอบหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ครับนี่เนี่ย
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่มาหาแนวทางดีๆ
ครับผม ครับ
มาฝาก FC ครับพี่น้องครับ
ครับแคปไว้
ช่างเปรยๆไว้ว่างวดนี้3ตัวแตกแน่
แตก ครับ
แล้วช่างก็ถือว่ามั่นใจ
มั่นใจสุดๆแหละ
มีสมาธิ
มีสมาธิมากขึ้น
ครับผม
ครับผม ก็
ต้องขอขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ FC ที่มารับชมคลิปนี้
ครับผม
ก็ถือว่าท่านโชคดีแน่นอน ครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะเนาะ
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญซองนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นไม่มีไลค์กลมไม่มีเรียกเก็บค่าเข้า เป็นซองบุญจริงๆ
ครับ
ครับซื้อไว้เพื่อเป็นค่ามาม่าปลากระป๋องไข่
ครับ
ค่าอาหารค่าลูกไปโรงเรียนครับผมโชคดีทุกท่านครับ 2.4 2.15วันที่14
เฮงๆปังๆ สาธุสวัสดีครับ